เบากูตาย
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วสามตัวโดนโถม
อู้
ต้นเออ
อ้าว นึกว่าตี้กูขับรถมา <laughs>
กูนึกว่าตีกูขับมา มาไอ้ยรถตีเดียวกันมั้ยนี่ไอ้ยรถตีเดียวกัน ร้อยเรียบร้อย
มันเยอะจัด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 
หรือเปล่า หรือเปล่า โอ้โห ไปหลังเข้าอีก
เอออู้ ตายหมดแล้วเนี่ยนะโอ้
Yo man โย่ววัดซับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเวฟยืนหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวันนี้นะครับผมอัดมาจาก stream นะครับคุณดู โดยวันนี้เราจะไปแบกราชาเหลี่ยมหรือตะพอนของเรานั่นเองนะครับ คลิปวันนี้จะเป็นยังไงก็ฝากคนดูกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปชมคลิปกันเลยครับ Let's go
ร้อยนะคนดู จ้าว
ดีนะ ดีนะเขาไม่กดเริ่มเกมไปอ่ะ
เอ้าเข้ามาได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รีบกดละโอ้
กดปิด กดปิดผมกดปิดรับอันนี้แล้วนะรับคำขอเข้าทีมมันนะ
เอ้าผมผมผมมาแล้วผมมาแล้ว
คุณไหวไหมน่ะนะ
คุณเผลอไปหรือเปล่า
อ๋อเกม
ไม่ใครลงกับเราอ่ะดีเยี่ยม
จอง จองแล้ว ได้แล้วจองแล้วคันหนึ่ง เดียวครับ
เช
เชลูเขาจะมาเรียนให้เราดูไหมนี่
ผมขอแบบกอดเอวได้ไหมอ่ะ
นะครับ
อะไรนะครับ
ได้ครับ
มานะครับราชาน้ำผงขอเป็นแบบเด็กซ้อนหนึ่งวันละกันนะครับ
เชลู
แต่เป็นสกอยผมต้องขาหนีบดำนะ
ลูก้าผม ผมแบบไม่นับขาผมดาดถ้อยเสียแล้วนะ ซ้อนได้ไหม
ครับ
ขาผมแบบมีหอยดาดถ้อยเสียแล้วไหม
หายเงียบก็เงียบ
ราชาน้ำผงตัดผมทรงไรทูบ็อกครับผม
เรือ แหลกครับ
ว่ามีสโคปสี่ป่ะหาเพื่อนไหม
ไม่มี มีครับไม่มี อันนี้ลูก้าจะโชว์พาวครับโทษที
โซเลยูก็ออกแค่ไม่กับตอนนี้ที่เราที่หนึ่งแค่นั้นแหละ
ผมไงผมไงตึง
อืม
เออ แต่ปอนได้ลงอะไรได้ไหมอ่ะทัวร์
ลงอะไร
รอบที่แล้วอ่ะเมียทัวร์ของพี่ต้นกล้านะแม่
อืมไม่ได้ลงไม่ไม่ได้ลง
ใช่หรอทำไมพี่ซื้อคุณคุณอย่างเลย
อืมคนละคนนะเป้า
ตีเซอร์อ่ะนะตีเซอร์นะไหม
ไม่น่าใช่อ่ะเพราะผมไม่ได้ลงผมไม่มีตี้ไง ถ้าเขามีตี้ที่แบบเขาเล่นกัน ลง
อืมผมว่าแล้ว
นี่
ตีเซอร์โคตรโคตรตึงอ่ะ
ถ้าผมลงก็คือชนะแล้วชนะตั้งแต่โดดอ่ะ
แบบ
เจ
แน่นอนว่าอยู่ไทยแพ้ตีผมวะเจอตีผมซัดบุ้งโป๊ะโป๊ะไปเลย
จะพูดดีกว่าว่าที่เราแบบโคตรเสียโคตรเสียหน้าเสียตาไปขายขำอะ
โอ้ร้องเสียหน้าเสียตาครับคุณที่เราแบบมาวันเดียวแบบ
นี่นะ มีมีกันเองเหรอ่ะ
คุณคิดเรามามามาวันเดียวอ่ะลงวันวันที่หนึ่งอ่ะไม่เอาอะไรเลยแต่วันที่สองอ่ะวันเดียวเกือบสามสิบคิวเออ
เชดลู
เอ๊ะใช่ที่ยิงกันเองว่าเห็นเห็นแวบๆในต็อกต็อกในคลิปอยู่
ไม่ธรรมดาครับผมผมเห็นผมไปปล่อยพลังขึ้นเต่าอะดิ
<laughs>
ลูก้า
ตี้เราเหรอ
ตามมาไอ้น้อง
โอ้พวกคุณทิ้งผมหมดเลยอ่ะโอ้เกิน
<laughs> ผมก่อนแน่นๆแล้วครับไม่ล่วงแน่นอนลูก
ได้ได้เราเจอกันครับ ดูคุณดูเอานะเขาทิ้งผมนะครับ
สวย นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนครับ คุณต้องขี่รถสปอร์ตตามมาเลยลูก้า ให้ผมติดต่อจาวินให้ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้อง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 
เฮ้ย Friday โอเคโอเคโอเคไม่ติดต่อ Friday ให้หน่อย
ก็อะไรนี่
ไปเดี๋ยวผมทำปุ่ม ทำปุ่มนั่งกับปุ่มขับรถปุ่มเดียวกันดีกว่าป่ะกดปุ๊บเสร็จปั๊บ
เอหัวสะพานมีบ้านเขียวอะ
ไปไปเชโลไปเลยไปเลยมาเลย เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่จอดทำไมขึ้นมาบวกดี
ผมขับรถไม่เป็นไหมเออผมโดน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 
บอกแล้วบอกแล้วไม่ลงนะผมบอกเลยผมไม่มีการลงรถนะผมมา
อ๋อมาอยู่ในรั้ว
มาอยู่ในหัวเลยฮอตามยากนะผมว่า
ได้อะอยู่ใน
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
อยู่ช่วยอยู่ช่วย
ปังไปหนึ่ง
อ่ะ
เชดล
ดอกู
เชดลูเอาจัดเลย
ไอ้คนต้อง
แดงเถือก
วิลาดว่ะ
ร้องแล้วครับแดงเถือกเมื่อกี้รู้หัวแบบรัว
ปั๊มจากยาหนึ่งกล่องก่อน มา สวย ก่อนแน่นๆกันไหนแล้วคุณอนุก้าคุณจอดรถไว้ไหน
รถผมพังแล้วรถผมพังพังแล้ว
ห้างแล้วเหรอวิห้างไวพูด ขายให้ตั้งหลายล้านทำไมมันหาง่ายขนาดเนี้ย
ผมโดนยิงไง
มันโดนใส่ใช่ไหม เฮ้ยมีคนลงขวาขวาขวา
ใช่ใช่
มันโดดห้องมาใหม่
ซ้าย ไอ้มีมอเตอร์ไซค์
เอา เอาทำไมไม่เอาทำไมไม่เอาขวา
จะเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจอดแล้ว
อ๋ออ๋อสวยครับสวยครับ
เอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ตรงเนี้ย
เฮ้ยปล้นมอเตอร์ไซค์ให้ผมหน่อยปล้นมอเตอร์ไซค์ให้ผมหน่อยปล้นมอเตอร์ไซค์ให้ผมหน่อย
ล่วงนั่นละ
อ่าได้แล้วได้มอเตอร์ไซค์แล้ว
ไหวได้มาละ เฮ้ยก็มาดิ ผมผมซ้อนเองผมซ้อนเอง ขวาเราก็มีนะตรงในเมืองนะผมมีนะ
มีมอเตอร์ไซค์ให้ผมไหมมีมอเตอร์ไซค์ให้ผมไหม
มีมีจอดจอดอยู่นี่คันหนึ่ง
มีมี
โอเคโอเค
อู้
ฟรีนะขาย
อย่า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 ไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าอย่า
เป็นเงินสด
อย่าอย่าไป ไป
อุ้ย <laughs>
นะตรงนี้มีมีหนึ่งโตมันเพิ่งแบบโดดห้องมาใหม่
โอ้ผมขับรถได้ผ่านเลยไหม ขับรถในคอมโคตรยากไหม
รู้เล่นเดี๋ยวนี้หน่อย
มันยังไม่มีหมวกเลยว่ะผมไหม
เงี้ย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 
เอาทำไมอีกเรานี่เรากดมาสี่นะเนี่ยทำไมอีกฝั่งเขาแยกกันจังเลยอ่ะเฮ้ย
เอ้ย
เขาเขาแยกกันโอ้ยสอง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 ในนี้สองอยู่นี่สอง ตรงนั้นสอง
<laughs>
เออโคตร
ปั ง
โคตรเกรียนอ่ะโคตรเกรียนอ่ะ
ปัง เอ้า
หักหนึ่งโอ้ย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 
ลูก้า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 
โอ้ย
เออผมมาล็อกผมมาล็อก
โอ้ย
ปัง
โอ้โหตามโคตรโหดนะครับบอกเลยตามแบบ เฮ้ยมีอีกในบ้านในบ้านโรงพยาบาลมีอีกในบ้านโรงพยาบาลมีอีก
ใช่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 ในบ้านแรกของก็มีบ้านแรกของก็มี เฮ้ยนี่ไงพี่นี่ไงพี่ไป
วะ
เอ้า
ไงอะ
มาเข้าหัวมาเข้าหัวแล้วเหรอ เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงหัวอยู่เลยนะ
ประกันได้ยังนะ
นี่ไงโอ้มันซุปหมูว่ะมันซุปหมูว่ะ
โอ้ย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  นี่ว่ะ
เอออ๋อมันยิงรถผมอ๋อรถผมจะพังอีกแล้ว
ยาว
วัยรุ่นช่วยหน่อยวัยรุ่นวัยรุ่น
ขอบอกหน่อยสวยครับ อายุก้าคุณรถทางได้ไงอะ
หนึ่งบัดหมอน็อกบัดหมอน็อกบัดหมอน็อก
สวยครับสวย
หมอน็อกแล้ว
บ้านไหนพี่
แฮ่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 
เอ้าบัดหมอ
อะไรคือบ้านหมอ
เจ็บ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 
โรงพยาบาลน่ะเหรอบ้านหมอ
อ่ะ หนอ
อ๋อ
ไปยัง
เออ
ข้างนอกข้างนอกพี่พี่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เออ ผมอยู่ในมือถือตัวเองตะปอนตะปอนช่วยหน่อยครับ
ออกไปออกไป
คือตะปอนเห็นไหมขวามือเรา
แค่สามเองนะ
ดาวหนึ่ง
หมดหมด
ตัวผู้สาวตัวผู้สาวพี่เดี๋ยวตัวผู้สาวพี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยังมีตัวผู้สาวอีก
ผมยิงแล้ว
ใช่หรอ
ใช้
ไปอย่างเงี้ยไปอะไรเงี้ย ราชาของผมยังได้ครับคิดเอา
ขอยาหน่อย
ว่าตีตีฮอแซมว่ะผมว่า
เอาเกินเอาเกิน อะไรอะไร เฮ้เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮแง่น มาเอารถไหมนี่
ยิงอะไรกันอ่ะตอนเนี้ยจะได้สโคปสี่ไหม
เอาก่อน
ไปแลกก่อนแป๊บไปแลกของแป๊บ
รถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้เด้อ
อืมแลกของก่อน โอ้ยอย่ามาพ่อแม่ แลกสโคปสี่ มีหลักไหมพี่
ไม่มีเลยศูนย์
ผมมีสิบสามเนี่ยนะไหม
เออแลกแลกสโคปสี่ให้หน่อยดิ
เอาอะไรไหมครับมีใครเอาอะไรไหม ตรงนี้ตรงนี้
สวยสวยสวย
โอ้ผมได้วิ่งเอาอีกแล้วรถผมพังอีกแล้วไหม อะไรวะ
ป้ามันมาเลยคุณเอารถสปอร์ตมาเลย
ไปหารถมาให้
โอเคครับ
ดูไว้กัน
โอ้โหวิ่งโคตรช้า เดี๋ยว
มันซ้อนสามได้แล้วนะคุณรู้ไหมเนี่ย ตำรวจเขาไม่เห็นนะผมบอกก่อนนะ
เป็น
เขาซ้อนสามเลย
เนี่ยรถจี๊ป รถจี๊ปเนี่ยรถจี๊ปเนี่ย
โอ้สสภาพ
<laughs> เอ้ยมันเร็วอยู่มันเร็วอยู่รถจี๊ปอ่ะใส่ skill มิชามันเร็วอยู่
<laughs> นี่ นี่นะเลี้ยวพิ้วด้วย
เลี้ยวพิวก็มาว่ะ เพราะว่าน่าจะโดนเขาล็อกยิงตายนะมันล็อกไหม
ไม่หรอกมิชาไหมแต่แค่แค่มันคันใหญ่แล้วเขายิงง่ายแค่นั้น
ไม่ล็อกไม่ล็อก
อ๋อ
มันเร็วอยู่นะเอาจริง
รุนรุนรุนมาละ
ตรงนี้มีตุ๊กตุ๊กนะอันนี้ดิฟด้วย
รออยู่นะวะสั้นรออะไรเนาะรอทำคลิปเหรอลูก้า
รถตุ๊กตุ๊กเนี่ยดิฟได้
ใคร
พี่เนยไง
ไม่รู้ไม่รู้ไอลูก้าไม่เกี่ยวไอลูก้าไปแล้วจ้าอุ้ยแรงรถจิ๊บแรงรถจิ๊บแรง
โอ้ร้องไม่เกี่ยวไอเด็กนี่
ขอโทษครับ รถจิ๊บแรงรถจิ๊บแรง
ปวดขาดิวะเฮ้ยมีคนพี่มีคน
เนี่ย จอแปมจอตะแปมบางว่ะ <laughs> มองไม่เห็นคนเลย
ไม่ไม่พี่พี่สแนปใกล้ๆมาดิ
อุ้ยผมโดนหลังยิง
โอ้โหมันกระโดด
รถผมพังอีกแล้วโอ้ อะไรวะ
เป็นไง เป็นไง
รถผมพังอีกแล้วไหม มันอยู่
พันดาอยู่พี่ไป
มันอยู่บนป้อมมันอยู่บนป้อมมันอยู่บนป้อมกับผมกับผมกับผม
ได้เลยได้เลยได้เลย
อย่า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 
พี่กำลังไป
ที่มันยิงผมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนวะ
<laughs> มันมาอย่างงี้มาขี่ตุ๊กตุ๊กเนี่ย
<laughs> ขี่คันไหนก็พังคันนั้นเนาะ
อันน่ะ
เอ้าอยู่ตรงไหนแล้ววะไปแล้วหรอ นี่ไงบนป้อมนี้บนป้อมนี้บนป้อม
ไม่ไงสวย เราได้ไหมเนี่ยเราได้ไหมเนี่ย
ได้ได้เราได้
ยังไม่ได้ปลานะ
ปึ้มไปไงล่ะครับผม อ๋อปาระเบิดไปขึ้นเฉย
ไอ้ปลาระเบิดใส่ตัวเอง ไอ้ปลาระเบิดใส่ตัวเองเว้ย
อ๋อ ปาระเบิดติดลูกเจ้าของน้ำประเด็น
รถ รถผมพังอีกแล้วโอ้อะไรวะโอ้ พวกคุณทำอะไรรถผม
ดาว
สวย
มีรถใหม่อยู่มันมีรถใหม่อยู่
หมดวะ
รถพังทุกเกมนะครับ เกินไปว่ะ
ไม่ว่าผมแบบเยอะจัด เห็นแล้วชื่นใจเลยครับตอนนี้
ไหน นี่ นี่ไงผมได้สามล้อตุ๊กๆมาละ
ข้างล่างเรามีรถป่ะนั้น คนขี่รถไหมเมื่อกี้
เย้ลือมาแล้วจ้ารถคันใหม่มาแล้วจ้า ผมไปออกรถมาแล้ว
ดีงามดีทุกคนนะครับ มือนี้ลูก้ามากับราชานมผงตัวตึงภาคอีสานแล้วก็มากับตาปอนลูกน้องแปมมัดดวงนะครับผม
แอก
<laughs>
ลูกน้องก็มาว่ะ เกินไป รถผมทำไมมันไม่แรงไหม
คุณอ่ะคุณอ่ะลูกน้องผมครับ เข้าใจไหม
ไม่
เลขา
ครับ
เออนี่มันบอสนะ
เองเออเองหมด เฮ้ยพี่ฟูดด้านหน้าเรา
เออ
ผมคือบอสครับคุณ
หน้า
เป็นผมผมเอาคารถเลยนะนั่นนะ ผมเอามอไซค์ตำรถมันพังเลยนะจริง
เออโอ้
เฮ้ยมันไม่มันขี่ใส่เฮาเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยมันตามผมมันตามผมมันจะตามผม
เออ
เฮ้ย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 
ฮ่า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 ปิดปิด
<laughs>
อุ้ยเอด้านหลัง
โคตรเกรียน
มาดิ
พี่วี
เฮ้ยสามตัวอุ้ย
เฮ้ยพี่สองตัวเลยพี่ปล่อยกูตายปล่อยกูตาย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วสามตัวโดนโถม
อู้
ต้นเอออ้าว นึกว่าตี้กูขับรถมา <laughs> กูนึกว่าตี้กูขับมา มาเฮ้ยรถตี้เดียวกันมั้ยนี่เฮ้ยรถตี้เดียวกัน ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่า
มันเยอะจัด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 
หรือเปล่า
โอ้โห
ไปหลังเข้าอีก
เอออู้
<laughs>
ตายหมดแล้วเนี่ยนะโอ้ ลวง ว่ะ
มีอะไรนะ
คอหักเลยว่ะ
หนีไป
เออ
ไปไหนวะไปไหนวะ
เมื่อกี้แม่งแบบโคตรเดือดแล้วเอากันไม่ลงชิ
รถอยู่ซ้ายมืออ่ะรถอยู่ซ้ายมืออ่ะไอ้รถรถรถตุ๊กตุ๊กอ่ะ
ฮือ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 
<laughs> ไป
ว่าว่า อุ๊ยอุ๊ย ตายตายอยู่ที่อยู่ที่
แกงขึ้นรถเนี้ยขึ้นรถเนี้ยขึ้นรถปัญญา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  <laughs>
ยังไม่รู้บอกแล้วยังไม่รู้ <laughs> บอกแล้วยังไม่รู้
ปัญญาไปปัญญาไป
ปัญญาไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ไปหาเพื่อนแน่เลยเนี่ย
แฟนพี่ชื่อฟอร์จูนใช่ไหมครับโบไม่ใช่ครับ
เพื่อนเอามาเสิร์ฟแล้วเพื่อน
ผู้ใดบอก ผู้ใดมาบอกเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
กูโคตรเยอะเลย
ต้องหาจังหวะลงนะต้องต้องหาจังหวะลงหนีนะ
กูโคตรเดือด
โอเคโอเคครับโอเค
หลัง มันอีกสอง ที่ สองขับหนึ่ง
พี่ผมผมไม่หนีนะผมจะลงสู้นะ
โอ้โหโคตรเยอะครับเยอะขนาดนั้น
คน คนขับเขาไอ้เนี่ยอยู่ไหม
เอาอะไรสู้
เออเอาอะไรมาสู้วะ
เมื่อกี้นึกว่าแบบเออนึกว่าตีเราขับรถมาที่ไหนได้
ดิเพื่อนพาเราพาเราไปขี่ไปหาตู้ชุบหน่อยดิเพื่อน
ตั้งจะเอา
เฮ้ยมันจะตาม เบม
โอ้ยอย่างเอา
ตามสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเข้าวงไปเพื่อนเข้าวงไปมึงอย่าขึ้นอย่างนี้
เพื่อนเพื่อนเรา
โอ้ คือกับการขับรถของมันเลยเนี่ย
ไปดีเพื่อนอย่าอย่าไปทิ้งเราอยู่กลางวงเพื่อนเอ้ย เข้าวงไปเลย
ไป ไปหัวทอง มากับหัวแมงงอดนะครับมือนี้
ยาหมดแล้วยาหมดแล้วต้องหาที่จังหวะลงแล้ว รถจะพังผมต้องใส่กับคนนี้
มันอาจมันอาจจะเองเอาไปเองไปทิ้งนอกวงแล้วมันก็จะยิงนั่นเรียบร้อย เอาสวยดีอย่างนี้ สวยดีอย่างเงี้ยเอ
<laughs>
อ
โดนตันโดนตันผมไม่มียา
อย่างหนึ่งหนึ่งไม่ได้เล่นนะครับ
อ๋ออย่าว่าพีชีพตัวเองเสียชีวิตหรอวะเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่นะ
ไปแล้วจ้า
ระเบิด
เบอร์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 
ดูนะนะเจสไมบากิโต
มันยิงได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้
เพลงไฮไลท์เลยแล้วกันไป
ออโต้หมด
อืม
I see that I am
เป็นไงเป็นไงเป็นไงครับผมเนียน
มึงรอรถว่ะโอ้ผมจะคอหักแม่คนรู้ใหม่สวัสดีครับ ถูกรถเหยียบกำลังโซตึงเลยว่ะน้อยใจในโชคชะตาจะเฮ้ย สวย
อ้างเอา
ทางพอก่อนแล้วกัน ยายายาสวย แล้วผมจะเข้าวงได้ไหมนี่ โล่งจัด เออ โอ้โห วี เอส ได้ปะ
ต้องหาที่หลบก่อนอะดิ ล้างหินเนี่ยล้างหินก่อน
บอดี้ เออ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  อย่าตายนะสปอนมีอะไรแนะนำหรือเปล่าครับก็ไปไหน
ออกเกมเลย
I said why just suicide.
ตำแหน่งเยอะ เฮ้ยเรียบร้อยอุ้ยเรียบร้อย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเยอะเกิน
หลุด
เกินไปป่ะมาดูเลย
ทันปะเนี่ย โอ้โหเขียบไม่ทันครับ อืม
เป็นไงผมแบกอะครับวัยรุ่น
โอเคครับคนดูคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดูชอบคนดูดูแล้วเป็นไงกันบ้างก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย